แต่ก่อนเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือแชร์ลูกโซ่นะครับผมลงเงินไปปุ๊บเงินก้อนหนึ่งผ่านไป 10 วันเงินหาย อันนี้คือรอบแรกเลยที่ผมเนี่ยเสียให้กับการลงทุนครับผมเต้ยนะครับจากเพจ 1%Trade นะครับก็ปัจจุบันเทรดมาแล้ว 10 ปีนะครับอยู่ในตลาดแบบโอ้โหช่ำมาก ต้องเล่าย้อนไปเลยนะ ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือเริ่มต้นเลยเนี่ยผมคือเกิดที่ครอบครัวที่ระดับปานกลางทั่วๆไปนะครับไม่ได้แบบรวยมาก เรียนเนี่ยก็เรียนโรงเรียนวัดนะครับมหาลัยก็ไม่ใช่มหาลัยที่แบบเด่นดังอะไร ตอนที่ผมเริ่มเทรดเนี่ยผมเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณสักม.3 ม.4 ครับช่วงนั้นเนี่ยถามว่าเฮ้ยทำไมเราถึงสนใจเรื่องเทรดอย่างอื่นก็มีเยอะแยะ ไม่ออกไปแบบไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนเหรอนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับคือผมเนี่ยมีสิ่งของที่แบบอยากได้แต่ผมไม่ได้ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยไม่ได้แบบว่าโหร่ำรวยขนาดนั้นไม่ได้แบบซื้อให้ทุกอย่างไม่ได้ตามใจขนาดนั้น ถ้าผมอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ต้องสอบให้ได้ ต้องได้ที่ 1 ต้องได้ที่ 5 ตอนนั้นเนี่ยผมอ่ะมีของที่แบบอยากได้เยอะมาก ทั้งของเล่นของนู่นของนี่ของนั่น แต่ไม่มีตังค์เลย มีแต่เงินเก็บส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ผมก็เลยเอาเงินเก็บตรงนั้นเนี่ยไปหาเงินนะครับ ก็เจอแบบพวกเงินออนไลน์ต่างๆ ไปเจอวิธีการทำเงิน ไปเจอการลงทุนนู่นนี่นั่น อย่างแรกที่ผมลงเลยเนี่ยนะครับคือลงเกี่ยวกับเรื่องของแบบแชร์ลูกโซ่ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือแชร์ลูกโซ่นะครับ ผมลงเงินไปปุ๊บเงินก้อนหนึ่งผ่านไป 10 วันเงินหาย อันนี้คือรอบแรกเลยที่ผมเนี่ยเสียให้กับการลงทุน ทีนี้ต่อมาเนี่ยเราก็หาเรื่อยๆครับหาว่าอะไรนะครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้เงินได้นะครับ ก็มาเจอกับ forex มาเจอกับ forex ซึ่ง forex เนี่ยแต่ก่อนผมก็ยังไม่ได้เชื่อ 100% นะว่ามันจะทำเงินให้เราได้จริงๆ แต่พอเริ่มเรียนรู้ไปครับ เริ่มศึกษาเราก็พอจะรู้ได้ว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะสามารถทำเงินให้เราได้ในอนาคต ซึ่งเชื่อไหมทุกคนรอบแรกที่ผมลงพอร์ตไปเนี่ยนะครับผมยังจำได้อยู่ทุกวันนี้เลยว่าผมลงไปแค่ 10 เหรียญผมลงไป 10 เหรียญนะครับทีนี้ลงไปเสร็จปุ๊บเป็นวันศุกร์ฮะวันศุกร์แล้วเป็นศุกร์แรกของเดือนด้วย ก็คือเป็น Non-Farm นั่นเองฮะลงไปปุ๊บนะครับเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเข้า buy สิกด buy ฮะทองคำกด buy ปั้งเกิดอะไรขึ้นกราฟวิ่งขึ้นจริงครับตอนนั้นโหดีใจมากเราได้กำไรแล้วเราได้กำไรแล้วผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีเรียบร้อยครับพอร์ตแตกนี่คือรอบแรกที่ผมพอร์ตแตกนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะฮะที่ทำให้ผมเนี่ยรู้จักกับ forex นะครับ